มีแก้วอยู่3ใบแบบนี้วางคว่ำหงายคว่ำโจทย์คือทำยังไงก็ได้ให้แก้วทั้งหมดกลับมาหงายโดยกฎก็คือขยับทีละ2แก้วและขยับได้เพียง3ครั้งเท่านั้นอะโถเอ้ยง่ายนิดเดียวดู วึบ วึบและ วึบ ว้าว ดูถึงตรงนี้เพื่อนๆอาจจะบอกว่าฮัโถเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วกลแบบนี้ใช่แล้วครับแต่วันนี้ผมจะเจาะลึกลงไปมากกว่านั้นครับรับรองว่าเพื่อนๆจะต้องไม่เคยเจอข้อมูลแบบนี้แน่นอนครับ
555INFINITY.
ซึ่งโดยปกติแล้วไอ้ trick การเล่นแก้วแบบเนี้ยจะเน้นเอาไว้ท้ากันซะมากกว่านะครับถ้าจะเล่นกันแบบนี้ครับผมขอท้าครับว่าคุณทำได้แบบผมหรือเปล่าครับทำให้ทุกแก้วกลับมาหงายหมดครับโดยบอกกดไปเสร็จปุ๊บก็อันนี้ครับอ่ะ1 2และ3ทีนี้ตาคุณทำบ้างครับแล้วก็ทำอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ให้คนทำครับปรากฏว่าคนจะไม่สามารถทำได้เลยครับเพราะถ้าเกิดเขาเลียนแบบ move เมื่อกี้ครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ1 2และ3อ้าวแม่งคว่ำหมดไม่หงาย <laughs> เนี่ยครับมันคือ trick หลอกที่เอาไว้เล่นแกล้งคนนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนทุกคนรู้อยู่แล้วครับไม่ใช่ trick ใหม่อะไรมีหลายๆช่องเคยทำนะครับแต่ก็เผื่อยังมีบางคนที่ไม่รู้ใช่ไหมครับมาเดี๋ยวขั้นแรกผมอธิบายก่อนนะครับว่า trick เนี่ยมันเล่นยังไงต้องใช้เทคนิคหลอกอะไรยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาวิธีแก้แบบหลังนี่ที่เป็นอย่างเงี้ยที่อย่างนี้แล้วจับมาหงายหมดที่หลายคนบอกว่าไม่มีทางทำได้แต่ผมหาวิธีเจอมาบอกเพื่อนๆครับอันดับแรกเรามาดูแบบธรรมดาที่เขาเล่นกันก่อนนะครับเผื่อบางคนยังไม่รู้จักไงครับจะได้รู้จักและเล่นไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะไล่กันใหม่ช้าๆชัดๆนะครับสมมติว่าเราเป็นคนท้าคนอื่นนะครับเราวางแก้วในรูปแบบนี้ครับหงายคว่ำหงายครับทวนโจทย์ให้ฟังอีกทีนะครับโจทย์คือให้ทำไงก็ได้ให้แก้วกลับมาหงายทั้งหมดโดยกฎคือขยับได้ทีละ2แก้วและขยับได้เพียง3ครั้งเท่านั้นครับก็เฉลยเลยแล้วกันเนาะไม่ต้องคิดอะไรมากครับอันดับแรกขยับ2แก้วขวาครับบับ จากนั้น2แก้วด้านนอกครับ เฟิบ จากนั้นก็2แก้วด้านขวามือเหมือนเดิมครับ ปริงทีนี้ครับทุกแก้วก็จะกลับมาหงายเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมครับฮ่า และพอจังหวะที่เราจะท้าคนอื่นครับเราใช้ trick นิดนึงครับให้เอาแก้วใบกลางคว่ำลงไปครับปุ๊บตอนนี้มันจะอยู่ในรูปแบบหงายคว่ำหงายถูกต้องไหมครับทั้งที่จริงๆตอนแรกเราอะมันเป็นรูปแบบนี้คว่ำหงายคว่ำ ถ้าคนที่เราไปท้าไม่เคยเล่นมาก่อนเขาจะจับตรงนี้ไม่ได้ครับเขาก็จะนึกว่าเราวางเหมือนเดิมแต่จริงๆเราวางสลับกันกลายเป็นหงายคว่ำหงายนั่นแปลว่าถ้าเกิดเราทำรูปแบบเดิมเป๊ะๆเลยเมื่อกี้ก็คือทำให้ดูเลยอะ2แก้วขวาปึ๊บ2แก้วด้านนอก ปั๊บกับ2แก้วขวา มันสลับกันครับกลายเป็นคว่ำหมดเพราะมันสลับไงเพราะมันสลับกันนะครับแต่หงายเป็นคว่ำแต่คว่ำเป็นหงายทุกอย่างก็เลยกลับหมดเลยผลลัพธ์จากที่หงายหมดกลายเป็นคว่ำหมดครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเกิดแบบไอ้ที่เราท้าคนอย่างเงี้ยหงายคว่ำหงายอย่างเงี้ยเราจะไม่มีทางทำให้กลับมาเป็นหงายได้หมดเลยครับทำยังไงก็ไม่ได้ครับไม่มีทางเด็ดขาดเลยครับผมนั่งลองทำมาเป็นร้อยๆครั้งแล้วก็ไม่ได้จริงๆครับจะลองซ้ายก่อนอ่ะจากนั้นก็ขวาคู่อ่ะ จากนั้นก็นี้มันก็ไม่ได้ครับมันก็จะกลับมาเป็นรูปแบบนี้คือถ้าโจทย์แบบเดิมนะขยับได้ทีละ2แก้วและ3ครั้งก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดมันจะวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับเรื่อง trick ที่ว่าจุดเริ่มต้นมันแตกต่างกันแค่นั้นนะครับการที่เราจะคาดเดาได้ว่าสุดท้ายจะคว่ำหรือหงายดูที่ใบกลางครับถ้าตอนเริ่มต้นใบกลางหงายสุดท้ายจบมาจะเป็นหงายครับถ้าตอนเริ่มต้นใบกลางคว่ำสุดท้ายจบมาก็จะเป็นคว่ำครับแบบนี้ครับดูง่ายๆนะครับอันนี้แหละคือการเล่นแบบพื้นฐานที่คนทั้งโลกเขาเล่นมาครับแล้วมันก็จบแค่นี้ครับจบที่ทำไม่ได้ครับแต่ครับแต่วันนี้ผมมีวิธีแก้มาครับถ้าสมมุติว่าเราถูกท้าแบบนี้มาครับให้เราแกล้งโง่ครับทำเป็นไม่รู้เรื่องไปก่อนครับแล้วก็ใช้วิธีที่ผมกำลังจะนำเสนอต่อไปนี้ครับเพื่อนๆจะสามารถทำให้แก้วทุกใบกลับมาหงายได้ครับว้าว อยากดูเลยใช่ไหมครับมาดูพร้อมๆกันเลยครับมาถ้าเป็นอย่างนี้ครับทำยังไงก็คว่ำไม่มีทางหงายได้ใช่ไหมครับอันดับแรกครับเมื่อเขาบอกโจทย์บอกกฎมาปุ๊บให้เราทวนกฎเขาซ้ำไปอีกทีเลยครับทวนไปว่าโอเคขยับได้แค่2แก้วเท่านั้นใช่ไหมใช่ขยับได้แค่3ครั้งเท่านั้นใช่ไหมใช่โอเคแค่นี้นะจบจบจบปุ๊บเราทำเลยครับดูกันช้าๆชัดๆนะครับอันดับแรก2แก้วด้านนอกครับแก้วหนึ่งคว่ำแก้วหนึ่งนอนอย่างนี้ เขาไม่ได้บอกกฎดีครับว่าห้ามนอนบอกแค่ขยับ2ใช่ไหมล่ะแล้วเราก็ทวนกฎแล้วด้วยเขาจะมาว่าเราไม่ได้นะครับ <laughs> โคตรโดดครับอย่างนี้ทีนี้เราก็ขยับแก้วเดิมไปเลยครับอันนี้หงายขึ้นอันนี้คว่ำลงครับและสุดท้าย2แก้วที่เหลือด้านซ้ายมือเราก็หงายขึ้นครับปังพุ่ง ฮู้ เป็นไงครับแค่นี้เราก็สามารถทำให้แก้วทุกใบหงายขึ้นได้หมดโดยไม่ผิดกฎที่เขาว่าด้วยครับเขาจะมาว่าเราทีหลังก็ไม่ได้ครับเพราะเราทวนกฎของเขาให้ฟังแล้ว สุดยอด แต่เดี๋ยวก่อนครับคือถ้าในความเป็นจริงอ่ะพอเราเริ่มทำแบบนี้ปุ๊บเขาก็จะทวงแล้วเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ห้ามแบบนี้เพราะเดี๋ยวจะทำได้ครับ <laughs> พอคนเราทำแบบนี้ปุ๊บเขาจะเพิ่มกฎอีกว่าอ่ะทุกครั้งที่ขยับแก้วต้องเป็นคว่ำหรือหงายเท่านั้นอ่ะถ้าเขาบอกว่าเป็นอย่างนั้นแล้วปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำง่ายนิดเดียวครับยอมครับยอมแม่งเลยครับ <laughs> ก็คือมันไม่มีทางทำได้แล้วมันต้องใช้เทคนิคอันนี้อย่างเดียวเท่านั้นนั่นแหละครับโอ้ยก็ทำไงได้นี่ว่ามันเพิ่มกฎมาอย่างนั้นก็ต้องยอมเนาะใช่หรือเปล่าจริงหรือเปล่าอย่าเพิ่งยอมแพ้สิมันมีอีกวิธีครับมาวิธีการเป็นแบบนี้ครับอันเนี้ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ถูกต้อง 100% ครับก็ยังผิดกฎของเขาอยู่แต่เราต้องเนียนต้องแบบทำให้เขางงให้สับสนให้ได้ครับเพราะว่าอย่างน้อย trick แบบเนี้ยเขาจะต้องไม่เคยเจอแน่นอนเขาจะต้องงงแน่นอนว่ามันคืออะไรยังไงครับอ่ะมาขั้นแรกนะครับให้เราจับทั้งสองใบซ้อนเข้ามาตรงกลางนี้เลยครับ นี่เหมือนแล้วสุดเลยไหมคือตอนนี้ยังถูกกดอยู่ก็คือแต่ตอนแรกหงายทั้งคู่เป็นคว่ำทั้งคู่ใช่ไหมครับขณะขั้นตอนต่อไปถ้าเราจะขยับ2แก้วมันขยับได้แค่2แก้วบนอยู่แล้วแหละถ้าจับข้างล่างสุดมันจะเป็น3แก้วจะผิดกฎอยู่ดีนะครับแล้วขยับ2แก้วบนครับทีนี้ครับจังหวะที่เอาลงมาวางเนี่ยถ้าจะให้ถูกกฎมันก็ต้องเป็นหงายทั้งคู่ใช่ไหมล่ะแต่คราวนี้เราจะใช้ trick หลอกเขาครับจังหวะที่เรายกมาอย่างนี้นะครับเฟิบ แก้วนี้เราหมุนตั้งใช่ไหมครับแก้วนี้เราหมุนหนึ่งรอบครับแล้วก็กลับมาตั้งคว่ำเหมือนเดิมนี่เพื่อหลอกเขาว่าเราหมุนแล้วแต่จริงๆไม่ได้หมุนนะครับหลังจากนั้นก็มูฟสุดท้ายก็เป็นอย่างนี้ ป้างกลับมาหงายหมดได้3ใบครับ เจ๋งมากคือเขาคิดจะใช้ trick มาหลอกเราแล้วก็ต้องใช้ trick กลับไปครับมันถึงจะสมน้ำสมเนื้อไงถูกต้องมาล่ะ เราต้องทำให้เร็วครับเดี๋ยวเมื่อกี้จะช้าไปเขาอาจจะจับผิดได้นะเอาใหม่นะครับดูนะครับถ้าคนบอกให้ทำ3 move นะครับโอเคเรารีบทำนะครับโอเคได้อ้าว 1 2และ3เห็นไหมทำเร็วๆปุ๊บมันก็ดูเหมือนเรากลับไปกลับมาจริงๆนะครับเห็นไหมล่ะแค่นี้เสร็จจบครับชนะพนันใสๆครับ ว้า ตบมือตัวเองเลยครับคิดได้ยังไงครับ trick แบบนี้ครับ <laughs> อันนี้จะบอกว่าเราเป็นคนโกงใช้ trick หลอกก็ไม่ได้นะครับในเมื่อโจทย์ของการเล่นแก้วแบบเนี้ยมันออกแบบมาเพื่อให้ผู้ที่โดนท้าไม่มีทางชนะได้อยู่แล้วครับเราก็ต้องไปให้เหนือกว่าเขาเอาชนะได้ด้วยวิธีที่เขาคาดไม่ถึงครับในเมื่อเขาโกงมาก่อนเราก็โกงกลับไปซะ <laughs> ทีนี้อยู่ที่ว่าคนที่เขามาท้าเราเนี่ยจับผิดเราได้หรือเปล่าครับถ้าเขาจับผิดเราไม่ได้เขาน่าจะช็อกไปเลยครับน่าจะน่าเสียหงายไปเลยไม่รู้จะทำยังไงต่อนะครับในเมื่อเราสามารถชนะได้ไงล่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผมมองเห็นและอยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆครับจริงๆไม่ใช่แค่ trick นี้หรอกครับใน YouTube มีเยอะแยะมากเลยไอ้ที่แบบเล่นๆประมาณนี้แล้วแบบท้าเพื่อนนะแล้วบอกว่าเราจะชนะคำท้าแน่นอนถ้าเราใช้ trick แบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆทุกอันอ่ะมันมีทางแก้ครับแต่อย่างที่บอกแหละครับว่าในเมื่อเขาออกแบบมาให้เราไม่มีทางชนะแล้วมีทางเดียวที่เราจะเอาชนะมันได้ก็คือต้องโกงมันกลับไปครับ นะครับก็เป็นการเล่นขำๆนะครับตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับจริงๆเป็นการเล่นสนุกในปาร์ตี้บางทีก็เล่นขำๆแพ้ก็แพ้ไปครับถือว่าเล่นเอาสนุกนะครับแต่ถ้าเกิดเราทำได้แบบนี้มันก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งเลยจะเป็นรูปแบบใหม่เลยคนโดนท้าเนี่ยต้องมีหน้าหงายกันไปสักคนบ้างแหละนะเจออย่างนี้เข้าไปนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ trick แก้วสุดเฟี้ยวครับเอาไปใช้กันครับได้ผลยังไงมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับช่องผมลงวิดีโอทุกวันนะครับวิดีโอการพิสูจน์วิทยาศาสตร์การทดลอง how to ตัดกระดาษพับจรวดมายากลสอน trick ง่ายๆอะไรแบบนี้เยอะแยะไปหมดเลยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งข้างๆไว้ไม่เสียใจแน่นอนครับวิดีโอนี้ขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับปิดท้ายด้วย trick สุดเฟี้ยวครับดูนะครับผมจะตบแก้วลงไปให้หายครับ1 2 3 <laughs> ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ทำไม่ได้นะครับแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวแก้วหล่นแตก